แม้ว่าแพทองธารเนี่ยลาออกจากหัวหน้าพรรคไปแล้ว มันยังมีคดีรออยู่นะครับมันไม่ได้จบแค่นี้แค่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ คดีมาตราหนึ่งสี่สี่ที่เอาเงิน ไปใช้ผิดประเภทและมีคนไปร้องเรื่องอยู่ที่ปปชเนี่ยนะครับปปชตั้งคณะกรรมการไต่สวนขึ้นมาแล้วเนี่ย นะอันนี้ก็ถึงตายเหมือนกันนะหมายถึงว่าถึงตายทางการเมือง นะถึงตายทางการเมืองเลยนะหนึ่งสี่สี่นี้ไม่เฉพาะแพทองธารนะคนที่เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีใน ยุคเศรษฐานะครับในยุคแพทองธารนะสสที่เกี่ยวข้อง และในส่วนแพทองธารเองยังมีคดี ที่เกี่ยวข้องกับคลิปเสียงฮุนเซนที่มีคนไปร้องทั้งคดีอาญาทั้งปปชด้วย นะอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อก็เรียกว่าวิบาก ยังไม่สิ้น นะครับ นะวิบากกรรมยังไม่สิ้น